ธรรมะในวันนี้เป็นเรื่อง ผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ในเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระนครสาวัตถี ในที่นั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ก็ภิกษุย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งอะไร คือ ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับของรูป ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งเวทนา ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งสัญญา ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งสังขาร ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งวิญญาณ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งการที่เรามาเจริญสมาธิ พระสูตรก่อนหน้าก็คือเห็นอริยสัจทั้งสี่ พระสูตรนี้เห็นขันธ์ทั้งห้าเกิดดับ เราอยากเห็นขันธ์ทั้งห้าเกิดดับ ก็ต้องพยายามทำจิตให้มีสมาธิ และจะเกิดดับอย่างไร เป็นอย่างนี้ พระองค์ตรัสอธิบายว่า ก็อะไรเป็นความเกิดของรูป ความเกิดของเวทนา ความเกิดของสัญญา ความเกิดของสังขาร ความเกิดของวิญญาณ ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำถึง ย่อมติดอกติดใจอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำถึง ย่อมติดอกติดใจอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำถึง ย่อมติดอกติดใจอยู่ซึ่งรูป เมื่อเขาเพลิดเพลิน พร่ำถึง ติดอกติดใจอยู่ซึ่งรูป นันทิย่อมเกิดขึ้น นันทิใดในรูป นันทินั้นคืออุปทาน เพราะอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ทีนี้คำว่านันทิในนี้ไม่ได้แปลให้ เพราะนันทิมีหลายความหมายเช่น แปลว่าความยินดีก็ใช่ แปลว่าความพอใจก็ได้ หรือความเพลิดเพลินก็ได้ ด้วยความที่ในประโยคมีคำว่าเพลิดเพลินมาก่อนแล้ว และก็กล่าวถึงเมื่อเพลิดเพลินพร่ำถึงก็จะติดอกติดใจอยู่ เมื่อมีการติดอกติดใจเป็นเหตุให้นันทิเกิด แสดงว่านันทิตัวนี้น่าจะหมายถึงความยินดีหรือความพอใจนั่นเอง เราติดอกติดใจในสิ่งใดก็แสดงว่าเรามีความพอใจในสิ่ง ก็เลยไม่ได้แปลไว้ให้ แต่อยากให้พวกเราได้เห็นความหมายที่มันมากขึ้นของนันทิ และจะได้รู้ว่านันทิก็มีเหตุเกิด เหตุเกิดเพราะติดอกติดใจ สังเกตไหมว่าแค่เราติดอกติดใจในรูป นันทิก็เกิด นันทิเกิดด้วยความที่ว่านันทินั้นก็คืออุปทาน และสุดท้ายพออุปทานมีปฏิจจสมุปบาทก็เกิดขึ้นต่อไป เป็นเหตุให้สุดท้ายทุกข์ทั้งหลายก็เกิดขึ้นครบถ้วน เหมือนอย่างที่บอกพวกเราว่าก็จำหัวจำท้ายว่า เมื่อเราเพลิดเพลินติดอกติดใจอยู่ในรูปสุดท้ายทุกข์จะเกิด จำแค่นี้ก็ได้ เช่นเดียวกัน บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินพร่ำถึงติดอกติดใจอยู่ซึ่งเวทนา เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงติดอกติดใจอยู่ซึ่งเวทนา นันทิย่อมเกิดขึ้น นันทิใดในเวทนา นันทินั้นคืออุปทาน และสุดท้ายนะความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ให้จำอย่างนี้ สังเกตว่าตัวนันทิตัวเดียว ยังไม่ชื่อว่าเป็นอุปทาน แต่เมื่อไหร่ก็ตามนันทิ ที่มีในเวทนา นันทิที่มีในรูป นันทินั้นก็คืออุปทานนั่นเอง เพราะอุปทานแปลว่าความยึดมั่น เรามีนันทิในสิ่งใดก็แสดงว่าเรามีความ พอใจหรือความ ติดอกติดใจหรือยึดมั่นในสิ่งนั้นนั่นเอง ก็มองเป็นอย่างนั้นก็ได้ เช่นเดียวกัน บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมติดอกติดใจอยู่ซึ่งสัญญา เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงติดอกติดใจอยู่ซึ่งสัญญา นันทิย่อมเกิดขึ้น นันทิใดในสัญญา นันทินั้นคืออุปทาน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่าง บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมติดอกติดใจอยู่ซึ่งสังขาร เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงติดอกติดใจอยู่ซึ่งสังขาร นันทิย่อมเกิดขึ้น นันทิใดในสังขาร นันทินั้นคืออุปทาน และสุดท้ายความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่าง อันสุดท้ายบุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมเพลิดเพลินพร่ำถึงติดอกติดใจอยู่ ซึ่งวิญญาณ เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงติดอกติดใจอยู่ซึ่งวิญญาณนันทิย่อมเกิดขึ้น นันทิใดในวิญญาณนันทินั้นคืออุปทาน และสุดท้ายนะความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายนี้เป็นความเกิดของรูปความเกิดของเวทนา ความเกิดของสัญญาความเกิดของสังขารและความเกิดของวิญญาณ การที่เราเพลิดเพลินติดอกติดใจ ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ก็เป็นเหตุให้มันเกิดขึ้น จริงไหม เราไปดูความดับและเราจะมองเห็นภาพ พระองค์ก็อธิบายอีกว่าก็อะไรเป็นความดับของรูปความดับของเวทนา ความดับของสัญญาความดับของสังขาร ความดับของวิญญาณ ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ไม่ติดอกติดใจอยู่ ก็บุคคลไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึง ไม่ติดอกติดใจอยู่ซึ่งรูป เมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึง ไม่ติดอกติดใจ อยู่ซึ่งรูป นันทิในรูปย่อมดับ เห็นว่านันทิในรูปย่อมดับ เพราะความดับแห่งนันทิจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะความดับแห่งชาตินั้นแลชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุบายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เราไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจ ในรูป นันทิก็ดับ เมื่อนันทิดับสุดท้ายก็เป็นเหตุให้ทุกข์ดับไป อย่างที่บอกนันทิคือความพอใจความยินดีหรือความเพลิดเพลินก็ได้ ต่อมาพระองค์ตรัสว่าบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึง ไม่ติดอกติดใจอยู่ซึ่งเวทนา เมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึง ไม่ติดอกติดใจอยู่ซึ่งเวทนา นันทิในเวทนาย่อมดับ เพราะความดับแห่งนันทิจึงมีความดับแห่งอุปาทาน สุดท้ายแล้วความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจอยู่ซึ่งสัญญา เมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจอยู่ซึ่งสัญญา นันทิในสัญญาย่อมดับ เพราะความดับแห่งนันทิจึงมีความดับแห่งอุปาทาน สุดท้ายความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจอยู่ซึ่งสังขาร เมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจอยู่ซึ่งสังขาร นันทิในสังขารย่อมดับ เพราะความดับแห่งนันทิจึงมีความดับแห่งอุปาทาน และสุดท้าย ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ และในท่อนสุดท้ายจริงๆพระองค์ก็ตรัสว่า บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจอยู่ ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจอยู่ซึ่งวิญญาณ เมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจอยู่ซึ่งวิญญาณ นันทิในวิญญาณย่อมดับ เพราะความดับแห่งนันทิจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะความดับแห่งชาตินั้นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายนี้เป็นความดับแห่งรูป เป็นความดับแห่งเวทนา เป็นความดับแห่งสัญญา เป็นความดับแห่งสังขาร และเป็นความดับแห่งวิญญาณ การที่เราไปเพลิดเพลิน ในรูปเวทนาสัญญาสังขาร และวิญญาณ ก็เป็นเหตุให้ ทุกข์มันเกิดขึ้น การเกิดขึ้นแบบนี้พระองค์ก็ตรัสว่านั่นแหละคือ รูปเกิดแล้วเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดแล้ว แต่เมื่อไรก็ตามเราไม่สนใจ เราไม่เพลิดเพลินไม่ท่านถึงไม่ ติดอกติดใจอยู่ สุดท้ายก็เป็นเหตุให้ นันทิดับไป เมื่อนันทิดับอุปทานก็ดับ พออุปทานดับสุดท้ายก็เป็นเหตุให้ทุกข์ดับ นะ นี่คือความดับของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ดังนั้นแค่เราไปพอใจ มันก็เกิด ถ้าเราไม่พอใจ มันก็ดับ ก็อยู่ที่เราแหละว่าเราจะติดอกติดใจ หรือไม่ติดอกติดใจในสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นพระศาสดาก็จึงให้เราทำสมาธิทำจิตให้ตั้งมั่น และเราก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นดับไป เกิดขึ้นดับไป พอเมื่อไหร่ก็ตามเราเข้าไปสนใจมัน มันก็เกิด แต่เมื่อไหร่เรานึกได้เราไม่สนใจมันก็ดับ มันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็คือพระสูตรที่สอง นะเป็นเรื่องเมื่อหลีกเร้นแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง พระสูตรที่หนึ่ง พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงประกอบความเพียรในการหลีกเร้นเถิด ภิกษุผู้หลีกเร้นย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ก็ภิกษุย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ซึ่งอะไร คือย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ซึ่งความเกิดและความดับแห่งรูป ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ซึ่งความเกิดและความดับแห่งเวทนา ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ซึ่งความเกิดและความดับแห่งสัญญา ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ซึ่งความเกิดและความดับแห่งสังขาร ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ซึ่งความเกิดและความดับ แห่งวิญญาณ